โอเคสวัสดีนะครับผมมาอยู่ในเกม Avatar Tower Defense นะครับวันนี้ผมจะมาสอนลง raid ลูฟี่ raid ใหม่กันนะครับผมซึ่งผมลงแล้วผ่านด้วยเซตนี้เลยนะครับผมทุกตัวเวล175หมดเลยนะครับผมยกเว้นหนวดดำ หรือตันจิโร่ไม่ต้องเวล175ก็ได้นะครับผมซึ่งออฟ มีตามนี้เลยครับ มาเชเลียนใส่ออฟมาเชลแลนคูมะ เกมเป็นอะไรเนี่ยเกมน่าจะกลางนะครับคุณผู้ชม กูมะใส่ออฟกูมะนะครับ หนวดดำใส่ออฟหนวดดำหรือไม่มีใส่ออฟระยะ 40-30% มาก็ได้นะครับผมสปีดวากอนใส่ออฟลดตัง 25% นะครับ ไอจังใส่ออฟระยะ 30% มานะครับผม ซึ่งผมทำลูฟี่7ดาวไปแล้วแต่ผมยังไม่ทำตัวนี้นะครับตัวที่มากับลูฟี่นะครับผม ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรอ่ะโอ้พอได้รอแต่ผมน่าจะพาไปสอนลงก่อนนะครับ โอเคนะครับเซตผมมีตามนี้เลยนะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ กดเลือกเรียนเลยนะครับ ผมจะเล่นแบบเปิดกล้าม auto skip wave เลยนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วนะครับเราจะวางต้นวางจะวางสปีดวากอนนะครับ แล้วก็ปรับเป็นคูณ2แล้วก็เปิดกล้าม skip wave นะครับซึ่งเราจะไม่เล่นตรงนี้นะครับผมจะมาเล่น ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดไอ้นี้แป๊บนะครับรู้สึกมันจะกระตุกไปหน่อยนะครับโอเค เราจะปั๊มตังไปได้เลยนะครับผม ถ้าใครไม่มีจันจิโร่สามารถเอามิกาสะหรือมิราโอดัสมาได้เลยนะครับเพราะ boost ตัง มิกาสะ boost ตัง 15% มิราโอดัส boost ตัง 20% นะครับผม แต่ผมไม่มีมิราโอดัสผมเลยเอาตันจิโร่มานะครับ ซึ่งในโหมดนี้เอาด้วยเฉพาะตัวจากเรื่องวันพีซนะครับผมตัวอื่นไม่สามารถวางได้นะครับ ปั๊มตังไปเลยนะครับผมอาจจะเสียงพูดผิดไปนะครับเพราะผมคลิปนี้ผมไม่ได้พากย์นะครับผมพูดสด ปั๊มตังไปเลยนะครับผม เราจะวาง unit ตอน wave ที่3นะครับ เป็นคูณ2ก็ได้นะครับถ้าใครมั่นใจว่าคูณ3เล่นตันก็ปรับเป็นคูณ3นะครับ แต่คูณ3ผมน่าจะเล่นไม่ตันผมเลยปรับเป็นคูณ2นะครับผม โอเคนะครับเงินเหลือ900นะครับวางมาเชลเลนเลยนะครับ ถ้ามาเลนค่าได้ระมัดระวังเราสามารถวางมาเชลเลนได้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมฟังใหม่นะครับ วางตัวนี้ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นวางกูมะเลยนะครับผม มาวางไงจัง ปิดเอฟเฟกต์ เอาไปจังสองกัน บัฟ โอ้ยเราน่าจะอัพพลาดเมื่อกี้นะครับ เอามาจัง หนึ่งกัน เงินเหลือวางกุมะ เงินเหลือวางกุมะเลยนะครับผมน่าจะเกียร์น่าแบบนี้น่าจะชิวแล้วนะครับ อัพไปจังอัพไปจังอัพสปีดวางกุมะเลยนะครับผม อัพไปจัง ไม่ครับอัพไปจัง วางกุมะ กุมะเป็นพิต้าแสงครับมันจะหน้าธาตุมืดนะครับผม เรทนี้มาลงกันไม่ยากเลยนะครับผมสามารถโซโล่ได้แบบชิวๆนะครับถ้าใครไม่มีเอสนะครับ ถ้าไปจัง แบบนี้เราควรสโลว์ได้แล้วนะครับวางกุมะวางกุมะสโลว์ก่อนครับ อาจจะกระตุกนิดหน่อยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไปจังนะครับ ขึ้นเรืออัพมาเชลเลนด้วยนะครับ damage จะไม่พอครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับตัวเอมาไม่ต้องกลัวครับ อัพไปจัง หนึ่งกันอัพมาเชลเลนอีกหนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะครับ กะอะไรเลยครับไม่ต้องกลัวเลยครับ อย่าตัวเอไม่ต้องกลัวครับมาพอเว็บที่ติดมาเราสามารถอัพมาเชลเลนตีได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ชิวแล้วนะครับผม ถ้าใครมั่นใจว่าสโลไม่ติดก็มาสโลได้อีกประมาณ มุมนี้นะครับ โอเคครับ โอ้ย บั๊กอีกแล้วนะครับเกมมันบั๊กเมื่อกี้ครับโอเคมาแล้ว โอเคครับอัพไปจัง ยังครับเคียงกัน 250% ก็พอแล้วนะครับผม เฮีย เปิดดำครับ โอเคครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเซตนี้ใครตามลง YouTube ไปแล้วมั่งนะครับ ผมไม่ค่อยได้ดู YouTube ที่เกี่ยวกับอวตารเลยครับดูแต่ก็ดูน้อยนะครับ มาจะเล่นได้ตันเลยนะครับตัวนี้ นี่น่าจะแล้วปรับเป็นคูณ3ได้เลยนะครับ นี่ระยะผมว่าไอ้ตัน8ตัวเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้กูมาตันเป็น8ตัวแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงในวิดีโอมันจะเบาหรือไม่ถ้าเบาผมต้องขอไปด้วยนะครับผม ถ้าไกลตังเหลือครับหนวดดำไม่ตันเลยนะครับ โอเคแบบนี้จิวเลยนะครับผมจิวแล้วนะครับแบบนี้ โอเคนี่น่าจะเจอแล้วนะครับ ตอนนี้โดนสโลว์หมดแล้วนะครับเป็นครับการชนะธาตุเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใช้เวลาประมาณ1410 วินะครับ โซโล่ไม่ยากนะครับ ลองมาเล่นกันดูได้เลยนะครับผม โอ้ได้ผลไม้ปีศาจด้วยครับ ก็ปรับใหม่เลยนะครับ ผลไม้ปีศาจปกติจะ drop ตาม map แต่ก็ปรับจาก drop ตาม map นะครับ ถ้าเราชนะมีโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม บ๊ายบาย